สวัสดีแฟนข่าวเลสเตอร์ซิตี้ทุกท่านทุกคนกันครับเรามาดูข่าวเลสเตอร์ในวันที่ 28 กรกฎาคมกันดีกว่าครับเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ คีย์แมนเลสเตอร์ที่รอคอยนั้นกลับมาแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทั้งยูริ ทิเลมองและก็ทิโมธีคาสตาสนะฮะกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วในขณะที่ทางสโมสรนั้นก็จะไปเข้าแคมป์ปรีซั่นก่อนเกมกระชับมิตรหน้าร้อนในครั้งที่ 2 กับทางไวคอมในช่วงนัดคืนนี้ โดยเลสเตอร์ซิตี้ต้อนรับยูริ ติเลมองกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่กันอีกครั้งก่อนเกมอุ่นเครื่องนัดที่ 2 ของสโมสรในช่วงซัมเมอร์ที่จะพบกับทาง ไวคอมวันเดอร์ในค่ำคืนนี้ ซึ่งทางที่เมืองเพนเนฮิลพาร์คชูรี สำหรับแคมป์เก็บตัวและก็ปรีซันและจะเดินทางไปที่บัคกิ้งแฮมไชร์ในระยะสั้นเพื่อจะเล่นกับลีกวันในช่วงค่ำคืนวันนี้จะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งการเข้าร่วมทีมชั่วคราวฝึกซ้อมครั้งนี้ก็จะมียูริ ติเลมองและเพื่อนชาวเบลเยียมทิโมธีคาสตาร์ที่กลับมาแล้วทั้งคู่นั้นกลับมาจากการพักหลังจากเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของการแข่งขันศึกชิงแชมป์เจ้ายุโรปกับทางเบลเยียมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งพวกเขาก็พ่ายแพ้กับทางแชมป์อิตาลีในท้ายที่สุดนั่นเองโดยตลอดช่วงซัมเมอร์ติเลมองเนี่ยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของซิตี้และก็กลายเป็นประเด็นพูดคุยนะฮะเรื่องการย้ายทีมโดยมีลิเวอร์พูลเป็นการเชื่อมโยงในครั้งนี้ โดยตอนนี้เขาเนี่ยกลับมาแล้วซิตี้จะมองหาการเจรจาสัญญากับหัวหน้าเพลย์เมเกอร์ของพวกเขาอีกครั้งไม่เพียงแต่จะให้ประกันแก่นักเตะวัย 24 ปีรายนี้สำหรับการยืนหยัดในสโมสรแต่ยังต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับเมืองของพวกเขาหลังจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยื่นข้อเสนอให้กับเขาเขาเหลือเวลาอีกเพียงแค่2 ปีในข้อตกลงฉบับปัจจุบันของเขาอยู่ณเวลานี้ ส่วนทางฝั่งคอสตาร์นั้นกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้งหลังจากช่วงซัมเมอร์นี้อันมีเหตุการณ์สำคัญซึ่งเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เป็นเวลานานหลายสัปดาห์จากเบ้าตาของเขาที่แตกนะฮะ และก็ได้รับอาการบาดเจ็บ ในช่วงนาที 25 ของเกมแรกของเบลเยียมที่ยูโร โดยก่อนที่พวกเขาจะถูกคัดออกไปกาสตาร์คนนี้ก็กลับมาร่วมทีมแต่ก็ไม่ได้ลงเล่นแทนที่จะพักฟื้นร่างกายโดยอนุญาตให้ออกกำลังกายได้เท่านั้นและก็เล่นแบบไม่มีลูกบอลนะฮะ โดยเป็นที่คาดกันว่าเขาคนนี้จะพร้อมสำหรับการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่แม้ว่าเขาจะต้องสวมหน้ากากป้องกันก็ตามที ถึงแม้ว่ามันอาจจะเร็วเกินไปสำหรับทางผู้เล่นกลับมาล่าสุดนี้ แต่ทางเดอะฟ็อกนั้นอาจจะมีหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาอยู่บ้างในวันพุธที่ถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นฮาวิบาน มาร์ค อาราเบตัน และก็อโยเซ่ เปเรสซึ่งไม่ได้เล่นที่เบอร์ตันนัดที่แล้วอาจกลับมาลงเล่นอีกครั้ง และก็เบนเนลสันกองหลังวัยรุ่นยังได้ฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในเซอร์เบรีด้วยนะ เปเป้ เมนดี้ และก็จอห์นนี่ อีแวนได้รับอาการบาดเจ็บระยะยาวกับทางเจมส์จัสตินที่ไม่ได้ยิมดังนั้นเกมอาจจะเร็วเกินไปสำหรับพวกเขา นักเตะหลายคนที่ลงเล่นในเพรลี่สเตเดียมจะกระตือรือร้นที่จะลงสนามอีกครั้งและก็สร้างความฟิตให้กับแมตช์ก่อนเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ของทางภารกิจซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 14 สิงหาคมที่ถึงนี้ ส่วนกองกลางนั้นก็จะมีเจมส์ แมดดิสันจะเป็นหนึ่งในนั้นหลังจากพาทีมชาติอังกฤษเขามีช่วงพัก 6 สัปดาห์ระหว่างเกมสุดท้ายของการแข่งขันในช่วงปรีซีซั่นเขาพูดว่าฉันรู้สึกดีใจมากเลยนะปรีซีซั่นมักจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในแง่ของร่างกายแต่ก็ดีเรามีช่วงพักค่อนข้างจะใหญ่จากเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วและวันแรกที่กลับมาแต่คุณต้องบานจะเบรกตัวเองเพื่อจะเอาความหิวกระหายกลับคืนมาให้จงได้ เลสเตอร์เตรียมออกล่าแข้งเพิ่มเติมหลังที่ทางประธานสโมสรตั้งราคาเอาไว้ โดยทางเดอะฟ็อกซ์นักจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้สนใจอย่างมากที่จะได้ยินมาว่าประธานตูรุสดาเมียนโคมันรีเชื่อมาว่าอามีน อันลีจะออกจากสโมสรฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยพ่อหนุ่มคนนี้ได้รับการเชื่อมโยงกับการย้ายไปยังถิ่น King Power Stadium โดยมีเบรนแดน โรเจอร์ในการตามหาล่าตัวนักเตะหน้าใหม่ โดยกล่าวกันว่าหัวหน้าทีมเดอะฟ็อกซ์นั้นคือตือรือร้นที่จะนำนักเตะหัว10 ปีรายนี้เข้ามาเนื่องจากเขาคนนี้เหมาะกับเกณฑ์การสอดแนมของเขาในการได้เล่นปีกขวาเป็นที่สุดแล้ว ซึ่งทางอาลีนั้นยังสามารถเล่นตำแหน่งสำคัญได้อีกด้วยความเก่งกาจของเขาทำให้เขานั้นเป็นตัวเลือกที่น่าดึงดูดใจยิ่งนัก เขาเหลือสัญญาอีก1 ปี แต่ที่ตูลูสนั้นก็พร้อมจะปล่อยเขาไปในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเก็บเกี่ยวผลตอบแทนจากทางเจ้าหนูคนนี้โดยสื่อต่างประเทศได้บอกว่าเขาคนนี้ยอมรับมาว่าอาลีนี้ดูเหมือนตัดสินใจอนาคตไปแล้วเช่นเดียวกันนะ มีความเป็นไปได้ที่เขาจะอยู่ต่อไม่ฉันไม่เชื่อมานานแล้วเราคุยกันมาหลายสิบครั้งแล้วและเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อผู้เล่นไม่ต้องการเขาก็ไม่ต้องการสำหรับฉันเขาจะไปเขาไม่ต้องการจะอยู่แล้ว อัตลีนั้นทำประตูและก็แอสซิสต์ได้ทั้งหมด8ประตูจากทั้งหมด13เกมให้กับทางจูรุส ซึ่งกองหน้าดูเหมือนจะได้เปรียบเช่นเดียวกันโดยโดนไล่ออกถึง2ครั้งตั้งแต่เปิดตัวทีมแรกของเขา ส่วนป้ายราคาที่จะขายอัตลีคนนี้โดยกันนี้ตูลูสได้กล่าวว่าพวกเขาต้องการอยู่ที่10ล้านยูโรหรือประมาณ 8.6 ล้านปอนด์สำหรับทางอัตลีทั้งเอซีมิลานและก็อาร์เซนอลต่างก็สนใจดาวรุ่งรายนี้โดยอดีตแข้งดังยื่นข้อเสนอไปแล้วโดยสโมสรอิตาลีก็ได้ยื่นข้อเสนอประมาณ8ล้านยูโรหรือประมาณ 6.9 ล้านปอนด์ ซึ่งอัตลีไม่ต้องการจะย้ายไปที่อาร์เซนอลแม้จะสนใจก็ตามที อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวกล่าวมาว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องพึ่งพาการย้ายทีมของมิลานด้วย โดยเดอะฟ็อกซ์จะดูอย่างใกล้ชิดและไม่แน่ว่าได้โอกาสแล้วเขาอาจจะมีการเปิดประมูลในดีลนี้ด้วยก็เป็นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ แข้งวอล์ฟบวกพร้อมย้ายจากทีมด้วยค่าตัว 16 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางโจเซฟเบลกาโลนะฮะเป้าหมายของทางลีดยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลขอให้ย้ายออกจากทางวอล์ฟบวกในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งทำให้ทีมต้องผิดหวังอย่างมากกับตัวเขา หลังจากสิ้นสุดการเนรเทศจากทางแชมเปี้ยนลีกมาอย่างยาวนานเมื่อกันที่แล้วดีวูฟนั้นก็จบอันดับที่ 4 และก็ได้นั่งโต๊ะสูงสุดของยุโรป ซึ่งหน้าร้อนนี้ยังคงเต็มไปด้วยความท้าทายโดยหนึ่งในสโมสรดีที่สุดของเยอรมนีกำลังมองหานักเตะพรสวรรค์โดยตามธรรมชาติ ซึ่งทางผู้จัดการโอลิเวอร์ กัสเนอร์ผู้บงการเบื้องหลังแคมเปญที่ยอดเยี่ยมในปี 2020 ได้รับความสนใจจากทางอินทรัช ฟังเฟิร์ชในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดย2เดือนต่อมาหนึ่งในกองหน้าที่เก่งที่สุดของวอล์ฟบวกพร้อมจะเดินตามรอยเท้าของกรัสเนอร์ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่แฟรงก์เฟิร์ตแต่ด้วยการบังคับให้ออกจากทางวอล์ฟวาเกนอารีนานั่นเอง โดยตามการรายงานของทางเดอะมิเรอร์นั้นทางเลสเตอร์ซิตี้ก็สนใจโดยที่เบลกาโรนั้นเป็นปีกยาวล่าสุดที่เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนไป ที่ทางโรเจอร์นั้นน่าจะเอาเขาไปใช้ในถิ่น King Power Stadium แล้วก็จะมีเอเวอร์ตันและก็ลีดและก็อาร์เซนอลก็มีการเชื่อมโยงเช่นเดียวกัน โดยทางคาริเอเล่เดโรสปอร์ตได้อ้างมาว่ามิเกลอาร์เตต้าได้ขอให้ทีมชาติโครเอเชียไว้3ปีรายนี้ เนื่องจากโครงการใหม่ที่มีความทะเยอทะยานยังคงดำเนินการต่อไปจากจุดแข็งไปสู่จุดแข็ง ซึ่งโจเซฟเบลกาโรคนนี้ปีกวอฟบวกนั้นกำลังมุ่งหน้าสู่ทางธุรกิจ หรือไม่ โดยเหลือเวลาอีกเพียงแค่2สัปดาห์ก่อนที่ฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นเบงกาโลนั้นแทบจะเลือกเวลาที่แย่กว่านั้นเพื่อจะบอกวอฟบวกมาว่าเขาต้องการเริ่มต้นใหม่ทัศนคติของเขาในระหว่างฝึกซ้อม ล่าสุดนั้นกล่าวหาว่าสร้างความกังวลใจเกี่ยวกับความมุ่งมั่นของเขาที่มีต่อสาเหตุในครั้งนี้ โดยการสัญญาจากทางดินาโมซากรับในปี 2016 มีความรู้สึกว่าการพัฒนาของเบลคาโรนั้นหยุดชะงักลงบ้างในช่วงไม่กี่ครั้งที่ผ่านมาแม้ว่าเขาเนี่ยจะจบลงด้วยฤดูกาลที่แล้วด้วยแฮตทริกในอาชีพการค้าแข้งแรกของเขาที่วอฟบวกเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไป 3-0 ก็ตามที และก็ทางวอฟบวกนั้นก็พร้อมจะขายเขาด้วยมูลค่ากว่า 16 ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้ และคลิปข่าวเลสเตอร์ช่วงเช้าวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ให้กับผมกันด้วยครับ